สวัสดีครับ ผมช่างแต๊กช่างซ่อมวิทยุสื่อสารนะครับ จากร้าน Sriracha Callsign นะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ ICOM รุ่นนี้กันหน่อยนะครับอ่าเป็น ICOM IC-86FX นะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่ถัดมาจากตัว แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ ที่เป็นหน้ากากแบบนี้คล้ายๆกันแบบนี้นะครับ สาระสำคัญนะครับของในวันนี้นะเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเกี่ยวกับตัวหน้ากากตัวนี้ นะมันมีปัญหาอะไรอย่างไงทำไมถึงต้องมาพูดนะครับ ตัวต่อไปก็คือเรื่องจอนะครับ ทั้งสองเรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้ก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันอยู่นะครับเนื่องจากเรื่องนี้ มันตกมานะครับ อันนี้ผมแกะออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วรออะไหล่นะครับพอวันนี้อะไหล่มาแล้วเนี่ยผมก็เลยเออเรื่องนี้ก็น่าจะแบ่งปันเพื่อนๆได้นะครับก็เลยมาอัดคลิปนะ อ่ะทีนี้ตกมาแล้วมันมีปัญหายังไงนะครับ ตัวนี้ ชิ้นนี้หายไปเลยนะครับ มันเป็นพลาสติกที่เป็นชิ้นแยกนะครับที่มันติดกาวอยู่นะครอบ ยางตัวนี้นะครับ นะแล้วก็มีตัวพลาสไอตัวพลาสติกกด พี ดี ที อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งไอตัวฝาครอบกับตัวพลาสติกกดเนี่ยมันหายไปเลยนะครับทีนี้ สอบถามทาง dealer เขาเนี่ย นะที่นำเข้ามาเนี่ยเขาก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรแยกตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เริ่มเป็นปัญหาแล้วตั้งแต่ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าจะต้องเปลี่ยนทั้งฝานะครับ ทีนี้การเปลี่ยนทั้งฝาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถูกไหมฮะแต่ก็มีครับเพราะว่าราคาของฝาตัวนี้ แพงกว่า หนึ่งพัน อ่ะราคาต้นทุนนะครับ เพราะฉะนั้น พูดตรงๆว่าเราไม่สามารถทำราคาไปให้ลูกค้าได้เลยนะครับ นะถ้าสมมุติเราทำลูกค้าแบบ พันปลายๆ สองพัน อย่างเงี้ย รับไม่ไหวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น การแก้ปัญหาของผมนะ ผมก็ได้วิธีแก้ปัญหามาคือแบบนี้นะครับ นะสำหรับประเด็นนี้นะก็คือ เราจะใช้ฝาหน้า ของ แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ มาใส่แทนนะครับมาครอบแทนซึ่ง ผมทดสอบนะครับเอาฝาหน้าที่เป็นแบบของเทียบ นะที่ไม่ใช่ของแท้นะ แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ เทียบนะมาใส่ มันมีความไม่พอดีอะไรบางอย่างอยู่นะครับมันไม่เข้าล็อกนะหรือว่าใคร เคยมีประสบการณ์แล้วผลปรากฏว่ามันเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็มาบอกต่อกันได้นะครับแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ย ผมลอง เอา แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ เทียบซึ่งมีราคาที่ค่อนข้างถูกดีนะครับแต่ว่า มัน สำหรับตัวผมเนี่ย ที่ผมลองเองเนี่ยมันเหมาะสำหรับการใช้กับ ตัว แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ ของมันเดิมๆมากกว่านะครับ พอมาลองใช้กับ แปดสิบหก เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยปรากฏว่ามันมีความแบบไม่พอดิบพอดีมีความเหลื่อมอะไรกันบางอย่างอยู่นะ ผมก็จำไม่ได้ว่าอะไรที่มันใช้ไม่ได้บ้างนะแต่ที่แน่ๆคือถ้าเราใช้ลำโพงเดิม นะครับ กับตัวหน้ากาก แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ ตัวเทียบเนี่ย มันไม่ตรงขยักครับใส่แล้วมันไม่มีเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ ต้องดัดแปลงต้องอะไรยุ่งไปหมดแต่พอผมลองมาใช้ฝาหน้า แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ แท้ เอามาใช้แทน แปดสิบหก เอฟ เอ็กซ์ นะครับก็ปรากฏว่า เคยใช้งานได้นะครับเพราะงั้นวันนี้ก็เลยนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาบอกต่อเพื่อนๆกันครับ ทีนี้ มีปัญหาอีกนิดหน่อยนะครับ แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ แท้เนี่ย เขามีให้แค่นี้อันนี้ไม่มีนะ กระจกไม่มีนะครับ มีแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นที่เหลือเราต้องหามาเองนะเราต้องหากระจกมาเองนะครับ เราต้องหาปุ่มมาเองก็ยังดีว่า อะไรพวกนี้เราก็มีอยู่แล้วนะครับก็แถมให้ลูกค้าไปได้นะสำหรับเคสแบบนี้นะครับ อ่ะมีประเด็นอะไรอีกไหม ก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับเรื่องฝาหน้าเดี๋ยวเรามารอดูตอนใส่จริงอีกทีนึงแล้วกันนะครับอ่ะที่อธิบายไปเบื้องต้นนี่ก็เป็น อ่าคร่าวๆก่อนครับ อ่ะทีนี้เรื่องจอนะครับอย่างที่ผมบอกเครื่องนี้ตกมานะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ที่จอมันมีปัญหาเนี่ยก็คือมันแตกครับ อ่ะเนี่ย จอมันติดไม่ครบนะครับ เพราะว่ามุมเนี้ยมันแตกไปแล้วนะ ผมก็ทดสอบด้วยการเอา จอของตัว แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ มาใส่นะครับร่องเดียวกันทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับ ทดลองแล้วก็คือขึ้นเป็นตัวเลขอ่านไม่รู้เรื่องนะครับก็คือใช้ไม่ได้นะทดสอบแล้วชัวร์ๆเลยว่าใช้ไม่ได้แน่นอน เผื่อเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปทดลองหามาใส่นะครับ ก็ต้องสั่งเป็นตัว แปดหก เอฟ เอ็กซ์ ตรงรุ่นมาเลยนะครับซึ่งก็อะไรก็เพิ่งมาวันนี้เนี่ยแหละก็เลยได้มาทำคลิปกันนะครับอ่ะต่อไป เรามาดูการใส่จริงเลยดีกว่านะครับ ก็ขอเริ่มจากการใส่จอก่อนแล้วกัน นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ฝาหน้า เราจะใส่อะไรอย่างไรบ้างครับ ตัวนี้ตัวโครงจอตัวนี้เราก็ เอาจอเนี่ยใส่ไปก่อนนะครับ จอเนี่ยเราลองเคลียร์ดูก่อนนะว่ามันมีตัวไอ้พลาสติกที่มันคลุมด้านหน้าอยู่หรือเปล่าอ่านี่มีนะเห็นไหม ส่วนใหญ่จะมีนะครับเราก็ลอกออกก่อนนะ ไม่งั้นบางทีเราก็เอ๊ะทำไมจอมันแลขุ่นๆนะมันแลไม่ใสนะครับ เราก็ใส่ไปให้ตรงร่องเดิมมันนะครับ เหลี่ยมพวกนี้มันจะบังคับอยู่แล้วนะ มันจะใส่ผิดไม่ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะ ของ ICOM มันก็จะดีอย่างมันจะมันจะมีเหลี่ยมมีร่องที่ให้เราเห็นอยู่แล้วอ่ะมันจะใส่กลับหัวกลับหางไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีสามชิ้นนะมีเหล็กตัวนี้แล้วก็มีไอตัว เรียกว่าอะไรขอบพลาสติกอ่ะ ตัวเนี้ย นะครับแล้วก็ตัวหมอนรองจอนะครับ มันเรียกว่าหมอนรองจอหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ผมเรียกเองนะ หมอนรองจอตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ รับสัญญาณส่งผ่านสัญญาณจอนะครับ ระหว่างบอร์ดกับจอนะถ้าไม่ใส่ก็ไม่ติดนะครับ ปึ๊บอ่ะโอเค จอนี้ก็ไม่น่าติดปัญหาอะไรนะน่าจะติดอยู่แล้วแหละเดี๋ยวไป test อีกทีนึงตอนประกอบเลยแล้วกันนะครับ แปดหก เอฟ เอ็กซ์ ภายในนะครับมีอะไรที่ แตกต่างกันบ้างกับ แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ นะครับอ่ะไหนๆก็รื้อออกมาแล้วก็ขออธิบายนิดนึงนะครับ ส่วนที่หนึ่งที่แตกต่างก็คือนี่เลยนะครับขั้ว ของสัญญาณลำโพง ถ้าใครเคยรื้อ แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ มันก็จะเป็นลักษณะแบบเป็นปลั๊กนะครับ เป็นปลั๊กแบบประกบลงไปแล้วก็เป็นสายนะครับมาต่อที่ลำโพงนะแต่พอมาเป็น แปดหก เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเป็นหน้าสัมผัสแบบนี้แล้วนะครับ แบ่งเป็นขั้วบนกับขั้วล่างนะไม่ใช่ซ้ายขวานะนี่สังเกตเห็นไหมมันจะเป็นบนกับล่างนะครับอ่าเพราะนั้น ไอ้สองอันเนี้ยมันคือขั้วเดียวกันนะครับอ่า สองอันนี้ก็คือขั้วเดียวกันนะครับ อันไหนแตะก็คือมันถึงกันแบบนี้บนล่างครับ ส่วนตัวลำโพงเดิมๆมันก็จะเป็นลักษณะของ เป็นหน้าสัมผัสแบบนี้นะครับถ้าสมมุติว่า เราอยากจะเปลี่ยนลำโพง แล้วไม่ไม่มีลำโพงแบบเดิม ก็ต่อสายได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มันจะมีทางเราจะแปะลงไปที่ไอ้เข็มตัวนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าหาบัตรกีแถวแถวลายวงจรมันก็ได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับสามารถต่อสายได้นะครับเพราะว่าลำโพงอย่างเงี้ย คงคงไม่สั่งมาใช้หรอกนะครับราคาก็น่าจะ แพงเกินไปนะครับต้นทุน ก็ใช้ลำโพงเทียบทั่วๆไปก็ใส่ได้นะครับเพราะผมก็เคยเปลี่ยนมาหลายตัวแล้วก็ใช้ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับการเปลี่ยนลำโพงของ แปดหก เอฟ เอ็กซ์ ให้เป็นพวกดอกเทียบ ครับ อ่ะ ต่อไปสิ่งที่แตกต่างก็คือตัวนี้ ขั้วรับส่งสัญญาณ จุดต่อเนี่ยของ แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเป็น มันจะมีรูนะครับแล้วก็จะมีแทงขึ้นมานะครับเป็นคล้ายๆเนื้อบอร์ดอย่างเงี้ยแทงขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็บัดกรีนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะ เป็นเดือยลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับนี่ แต่แล้ว เดือยตัวนี้มันก็จะไป อมกับตัวเสา นะครับก็มันก็จะแตะกันเฉยๆนะครับจะไม่ได้เป็นระบบใช้บัดกรีแล้ว นะ นี่ เห็นไหม มันก็จะเดือยก็จะอยู่อย่างนี้แต่แล้วเราก็ใส่ลงแป๊กลงไป ก็เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็ไม่ต้องบัดกรีเยอะก็จะมีแค่นี้ แค่ขั้วไฟจุดนี้ที่เราต้องบัดกรีเวลาเรารื้อเราประกอบนะครับ อ่าข้อควรระวังนะครับก่อนประกอบ ดูก่อนนะซิลิโคนยังอยู่หรือเปล่านะครับ ยังอยู่ปุ๊บเราก็ค่อยประกอบได้นะครับ กันกันเหนียวนะกันเหนียวต้องเช็คนะครับเช็คทุกครั้งก่อนประกอบครับ อ๋อ มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมลืมพูดไปนะที่แตกต่างกันก็คือตัวไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ไมค์คอนเดนเซอร์ของ แปดหก เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเป็นตัวกลมๆ อ่ะ นี่มันจะเป็นตัวกลมๆแบบนี้นะครับเป็นแบบปกตินะที่มีทั่วๆไปนะครับ ส่วนของเจ้า แปดหก เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเป็นตัวเหลี่ยมแบบนี้แล้ว นะ ถามว่าถ้ามันพังก็ทำยังไงนะครับอย่างแรกเลยมันก็ไม่ได้พังง่ายนะอย่างที่สองก็คือ มันสามารถ เปลี่ยนมาใช้ตัวกลมได้นะครับแต่ว่าเราก็อาจจะต้อง ดัดแปลงนิดๆหน่อยๆนะก็ จุดต่อเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยคลิปนี้ยังไม่พูดถึงดีกว่านะครับเพราะว่าจำไม่ได้ด้วยนะต้องไปเปิดโพยนะครับ นะเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสที่ต้องเปลี่ยนจริงๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ คือ ไอ้ แบบเนี้ย มันมีอยู่ในซีรีส์อื่นของ ICOM อ่ะเคยมีจุดจ้ำเปลี่ยนอยู่นะครับแต่ว่าของ แปดหก เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยโดยตรงเลยเนี่ยก็ยังไม่เคยทำนะเพราะเคยเอ่อเพราะยังไม่เคยมีปัญหา ที่ผมเจอเองเนี่ยยังไม่เคยเจอเหมือนกันนะ แปดหก เอฟ เอ็กซ์ ไมค์เสียก็เลยยัง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต่อยังไงนะครับที่จะแปลงเป็นใส่เป็นไอ้สองขั้วตัวนั้นได้แต่ว่าทำได้นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้เป็นแบบตัวกลม แบบ standard ที่เรามีนะได้นะครับ ไอ้แบบเหลี่ยมแบบเนี้ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะหาอะไรตรงรุ่นได้ไหมนะครับเพราะว่ายังไม่เคยหาเหมือนกันนะ แต่ว่า ถ้ามันใส่แบบ อันปกติได้อะก็คงไม่หามาหรอกนะครับใช้เป็นแบบที่เราคุ้นเคยมันหาง่ายกว่านะครับมีเยอะกว่า ก่อนเราจะไปดูเรื่องของฝาหน้านะครับ เราเทสจอก่อน นะว่าจอติดหรือยังนะครับ โอเคนี่จอติดเรียบร้อยนะครับอ่าจอตรงรุ่นนะครับ แปดหก เอฟ เอ็กซ์ อ่ะไหนมาดูซิว่าการใช้ฝาหน้า แปดศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ แท้ เพื่อมาแทนฝาหน้า แปดหก เอฟ เอ็กซ์ ที่เสียไปเนี่ย เราต้องดูอะไรบ้างนะครับ ไอตัวกระจกจอเนี่ย ถ้าสมมุติว่า ใครมีเทปกาวนะสองด้านนะก็ใช้เทปกาวดีกว่านะครับมันไม่ได้แปะมาให้นะ อะไรที่ผมมีเนี่ย หรือใครอยากจะหยอดกาวกาวร้อนก็แล้วแต่นะครับแต่หยอดกาวร้อนเนี่ยมันโอกาสที่จะทำให้ มันเลอะเทอะเนี่ยมันก็เยอะนะครับ ก็ต้องหยอดด้วยความระมัดระวัง ถ้ามีกาวกาวสองด้านเนี่ย ดีกว่านะครับแบบบางนะ ก็แปะเข้าไป อ่ะโอเคพอเรา ใส่จอเข้าไปปุ๊บ ก็ เนี่ยมีผ้าชามัวอะไรเช็ดซะหน่อยนะอันนี้ผ้าเช็ดแว่นนะ จะได้ไม่ติดลายนิ้วมือเรานะครับ อ่ะอันนี้ก็พร้อมแล้ว ครับ ตัวนี้ก็ต้องหาต่างหากมาใส่เหมือนกันนะ จะมาดึงของ แปดหก เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมาใส่ก็ไม่ได้นะครับปุ่มเนี่ยร่องมันไม่เท่ากันนะครับปุ่มของ แปดหก เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมันใหญ่กว่า นะแต่ว่า คำสั่งคือเหมือนกัน คำสั่งอะไรต่างๆเนี่ยคือเหมือนกันหมดนะครับ นะแต่ว่า ต้องใช้ปุ่มของมันนะครับ นะไม่งั้นมันใส่ไม่ลงนะ นะพร้อมนะครับตัวนี้ ลำโพงนะรื้อออกมานะครับ ก็มีน็อตสองตัว เนี่ยคือถ้าเราใช้เป็นฝาแท้นะ จากประสบการณ์ที่ผมเคยทำไปตัวหนึ่งอ่ะ มันก็คือ ใช้ลำโพงตัวเนี้ย ใช้ลำโพงตัวนี้เลยเนี่ยเราก็มาใส่ เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ใส่มันก็จะใช้ได้เลยนะครับ อ่า อ๋อลืมบอกไปแล้วก็ไอตัวนี้มันก็จะใช้ไม่ได้นะ มันจะไปใส่กับตัว ฝา แปดสิบ เอ็กซ์ ไม่ได้นะครับ นะมันจะเนี่ย มันจะไม่ไม่ตรงตำแหน่งกันนะครับไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มี ไม่มีตัวยึดของ แปดสิบ เอ็กซ์ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าปกติแล้ว ถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นอ่ะ เราก็ต้องยากาวเองอยู่แล้วนะครับ เราก็ยา กาวยูฮู หลอดเหลืองแบบนี้นะครับ ยาไปที่ขอบลำโพงได้เลยนะครับเหมือนคลิปอื่นๆที่ผม ทำเปลี่ยนลำโพงให้ดูนะครับ นะยังไงเราก็ใช้กาวอยู่แล้ว ถึงจะไม่ได้ทำเหมือนของเดิมๆเขาเป๊ะเลยมันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ดูตำแหน่ง ตรงนี้ให้ดีแล้วกันแล้วเราไปใส่เอาไปไว้ด้านบนนี่มันก็จะไม่ลงกับขั้วหน้าสัมผัสตรงนี้ถูกไหมฮะ อ่าก็แค่ต้องแปะลงไปให้มันอยู่มุมนี้แค่นั้นเองครับ ต่อไป อันนี้ ตัว ไอ้ยางครอบหัวไมค์ใช้ของเดิมได้เลยนะครับเพราะว่า มันจะมีเป็นเหลี่ยมๆเห็นไหม มันจะรับเหลี่ยมอยู่กับตัว ตัวไอ้ไมค์คอนเดนเซอร์ของมันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาของเดิมเขาเนี่ยโยกมาใส่ที่อันนี้ได้เลยนะครับ แปะไว้อย่างนี้มันจะอาจจะดูไม่ตรงร่องตรงอะไรนักหรอกแต่ว่ายัดลงไปก็ได้นะครับ อ่ะทีนี้มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะครับก็พร้อมแล้วที่จะใส่นะครับใส่เลย ครับ อืมลองขันน็อตดูซิ ดูว่าเสียงลำโพงดังไหมอะไรไหมนะครับ เปิดเครื่อง อ่ามีเสียงเรียบร้อยนะครับ อ่าไหนลองเทสหน่อยสิ มาดูโทนก่อนนะครับ โทน แปดสิบสองจุดห้า โอเค เราจะไม่พยายามไม่ไปเปลี่ยนโทนลูกค้านะครับ เราจะได้ไม่งงเองนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าโอเคเสียงปกติดีนะครับหนึ่งสอง ไหนเสียงไมค์เป็นยังไง หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ทดสอบ นะครับ อ่าก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการที่เรา เอ่อ คือบางทีจะว่าของเขาไม่ทนก็ไม่ได้นะครับอันนี้ ICOM เลยนะเพียงแต่ว่า มันหลุดมันอะไรได้ขนาดเนี้ยหลุดจนไอ้ตกจนไอ้เนี่ยหลุดอะ ตกจนจอแตกอะ เนี่ยจุดตรงขอบจอตรงเนี้ยมันร้าวเนี่ยแสดงว่ามันหล่นมาแรงนะครับ นะแต่ว่าบอร์ดอย่างอื่นนะก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไรนะครับแต่ว่า ก็ต้องยอมรับว่าอะไรมันก็แพงนะครับเพราะนั้นเราก็เลยต้องดิ้นรนหน่อย นะมาใส่เป็นตัวนี้นะครับ ราคา ตัวนี้ ฝาหน้าแท้ แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ เอามาสลับแบบนี้คิดราคาที่เก้าร้อยนะครับ คิดราคาที่เก้าร้อยบาท นะครับถามว่าแพงไหมบางคนก็อาจจะบอกว่าแพงนะครับแต่ว่า ตัวเนี้ยทุนเนี่ยมาเกิน หนึ่งพัน แล้วนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นอันนี้ถูกกว่าแน่นอนนะครับ จอ พร้อมเปลี่ยนนะครับ ราคาอยู่ที่แปดร้อยนะ อ่าเพราะนั้นตัวนี้ก็ค่าซ่อมประมาณพันกว่าบาทนะครับ นะก็ถือว่าไม่ได้ถูกนะครับแต่ก็ เครื่องใหม่ๆเครื่องสภาพดีๆก็ถือว่าคุ้มค่านะครับหรือว่าอาจจะคุ้มไม่คุ้มก็แล้วแต่ความคิดเห็นของแล้วแล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ อ่ะแต่ว่าสำหรับการนำเสนอในวันนี้นะครับก็มีในเรื่องของ อจอนะครับการเปลี่ยนจอแล้วก็การที่เราจะใช้ฝาหน้าเนี่ย นะผมก็เอาข้อมูลมาเทียบให้ดูว่าคุณอยากจะเปลี่ยนฝาแท้ นะครับ ถ้ารับราคาฝาแท้ไม่ได้ถูกลงมาหน่อยคุณก็ใช้เป็น ฝาแท้แบบ แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ ส่วน ฝาเทียบที่เป็น แปดสิบหก เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยยังไม่มีนะ มีแต่ของแท้นะครับ ส่วน แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะมีทั้งเทียบทั้งแท้ให้เลือกนะ ตัวเทียบเนี่ยก็จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะครับพร้อมเปลี่ยนนะแต่ผมแนะนำว่า ให้เปลี่ยนเฉพาะของเทียบเนี่ยให้เปลี่ยนเฉพาะแต่กับของตรงรุ่น แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ ดีกว่านะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ลำโพงหรือว่าใส่อะไรบางอย่างเนี่ยผมเคยทดสอบแล้วมันมันไม่ค่อยแมทกันมันใช้ไม่ค่อยดีนะครับ นะ โดยสรุปก็คือถ้าเราจะใช้ ฝาหน้าใหม่ของ แปดสิบหก เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้ฝาหน้าของ แปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ แท้ดีกว่านะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มาแบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆเพียงเท่านี้สวัสดีครับ